ได้ได้ได้แล้วครับได้แล้วครับ
นี่นะ อันนี้คือสิบห้าตัวโอ้โหเบอร์เริ่มยำฟรีด้วยนะ
ครับผมยำฟรียำฟรีครับได้สองถุงเลย
อ่ายำฟรีนะครับ ได้ตังถุงเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
อ่าครับผม ครับสวัสดีครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ซื้อไปกับแกล้ม ซื้อเป็นกับแกล้ม
โอ้โหพี่
เอาอย่างนี้เลยป่ะ
เอาครับอ่า present หน่อยครับ
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านเนี้ยอร่อย ผมเคยมากินครั้งหนึ่งแล้วผมก็ผ่านมาผมเลยมากินอีก
พี่สั่งยำอะไรเนี่ย
ผมสั่งยำปูม้าครับ
โอ้กี่ตัวครับ
สิบห้าตัวครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ซื้อไปกับแกล้ม
สิบห้าตัวเลยนะ
ครับผม
โอ้กินกี่คนครับเนี่ยสิบห้าตัวเนี่ย
ซื้อเป็นกับแกล้ม
ก็อยู่ประมาณสามสี่คนครับ
สามสี่คนนะผมว่าหมดนะพี่อยู่ใกล้นี่ไหม
ถ้า ผมอยู่ที่นิมิตใหม่สามเจ็ดครับ
เบอร์โทรไปเลยให้เขาสั่งรอเลยผมว่าไม่พอหรอกนะ
วันนี้วันนี้น่าจะพอแล้ว
เออ
ของวันนี้น่าจะพอแล้ว
นะครับพี่อันนี้ร้านยำดูดนิ้วนะครับ
อ่าครับผม
นะฮะเนี่ยนะร้านยำดูดแล้วไม่ทันไม่ทันต้องช่วย ผมว่าแฟนพี่มือไวกว่าเนี่ย <laughs> แฟนพี่ผู้ชายมือไวกว่าเนี่ย เออ นะครับ ดูแล้ว สนุกสนานนี่นะครับ ยำปูม้านะครับตลาดชัชวาลนะครับ คลองเจ็ดนะครับ อ๋อ
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ซื้อไปกับแกล้ม ซื้อเป็นกับแกล้ม
คืออะไรรู้ไหมครับ
อะไรนะคะ
มันต้องมีระดับหนึ่งที่รสชาติมาด้วย มันต้องสดต้องใหม่
จ้ะ
ลูกค้าถึงจะติดแบบนี้นะฮะ
ของใหม่ทุกวันจ้ะพี่
ใหม่ทุกวันเลยเนาะ
สดใหม่ทุกวัน
ใช่ผมดูผมดูปูแล้วก็ใหม่สดทุกวันเลยนะ
เพราะว่าขายเอาแค่หมดแล้วก็สั่งใหม่เราสั่งมาเหลือไม่ค่อยได้
นะครับ ยังไงก็ได้เดี๋ยวผมลงไปนะครับตลาดชัชวาลคลองเจ็ดนะครับเราลำลูกกาไปทะลุ ไปทะลุอะไรนะไปทะลุ
ทะลุธัญญะครับ
ทะลุธัญบุรีได้นะครับถ้าเข้ามา มาทางลำลูกกาคลองเจ็ดก็ประมาณสักสองสามกิโลนะ
ครับประมาณนั้นสามกิโล
ได้นะครับ ตลาดใหญ่มากนะครับตลาดนี้นะครับตลาดชัชวาลชื่อดังด้วยถ้ามาไม่ถูกก็ search Google มาได้นะครับ ถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วก็ผ่านไปผ่านมาแวะมาได้เลยนะครับร้านเปิดก็ประมาณสิบเอ็ดโมงเช้านะครับจนถึง ค่ำๆนะครับนะฮะเปิดทุกวันนะครับร้านนี้นะครับร้านยำดูดนิ้วนะครับ
เดี๋ยวผมอยู่เหลืออยู่หกร้อยเท่าไหร่ เอาสิบห้าตัวเลย เอาไม่เยอะยังไง โอ้ยเดี๋ยวจะ
หลบเข้าไป
ยำเองอ่ายำ
ร้านยำปูม้ากับ
เฮ้ย
ปูดาว
อ๋อของพี่ยำไปเลยด้วยเลยใช่ไหม ครับยำให้ฟรีครับ เนอะพี่ยำไปให้ผมเลย
ยำฟรีนะครับ
ลวกไหมครับ ไม่ต้องลวกผมลวกผมไม่ลวกเอาสดๆเลย
เอาสดๆเลยนะไม่ลวกนะครับ เยี่ยมครับพี่
พี่ลองชิมได้เลยปลาหมึกอีกอย่างหนึ่งพี่สดๆนะอย่างอร่อย
ที่นี่แหละ
ครับปลาหมึกปลาหมึกอะถ้าแบบยิ่งถ้าขึ้นมาจากน้ำเป็นๆเลยพี่ลองลวกดูเลย
เออ อ๋อครับ นี่โอ้โหพริก
อยู่ไปวิ่งไปซื้อ
โอ้โหพี่
ของมะนาวเลย
ครับ
เห็นพริกในกระมังพี่ไหม
เห็นครับ
แซ่บๆเลยนะ
เอาแซ่บๆแบบ
<laughs> เอาแซ่บๆเลยนะนี่นะครับ
เออนั่นมันอยู่ใน
กระมังเนี้ย
พี่อยู่ชมรมไหนนะพี่
กระมังเนี้ยนะครับสิบห้าตัวนะครับ
พี่
อ๋อเป็นช่องอเมริกันโอซาก้าครับช่อง YouTube ครับ
แล้วพี่เป็นแฟนคลับของอาจารย์เกรียงไกรไทยอ่อนไหมครับ
อ๋อเกรียงไกรใช่ไหมครับโอเคพอรู้จักครับผม นี่นะครับอันนี้คือ มะม่วง
มะม่วงจ้ะ
อันนี้ก็เป็นพวกหัวหอมหอมใหญ่ซอยแล้วก็เป็น
อันนี้ใบ
มังโอ
ใบตั้งโอ
ใบตั้งโอครับ
นะครับ นี่นะ นี่คือ
แล้วพี่ไม่ถ่ายชื่อร้านไปด้วยอะพี่ พอดีพี่แกจะแกจะได้ขายดีด้วย พี่
ฝากโปรโมทให้พ่อ
พี่ เนี่ยพี่ถ่ายชื่อร้านไปด้วยเลยพี่แกจะได้ขายดีๆเลยเนี่ย
ครับผมขายชื่อร้านด้วยเนาะ
ตลาดเนี่ยเนี่ยถ่ายชื่อร้านไปเลยนะพี่
อ่า พี่อย่าลืมมาอุดหนุนบ่อยๆนะ
อ่ะเดี๋ยวถ้าผมผ่านมาตลาดนี้เดี๋ยวผมมาอุดหนุนเลยผม
นะครับ โอเค นะครับ ชื่อร้านยำดูดนิ้วนะครับ
ครับผม
อ่ายำดูดนิ้วนะครับนี่นี่ เรามาดูกระมังนี้ก่อนนะสิบห้าตัว
ดูดูแม่ครัวเลยแม่ครัว
สิบห้าตัวนี้ต้องสองถุงแล้วนะ
ค่ะสองถุง
โอ้โห นี่
ดูแม่ครัวกับพ่อครัวนะน่ากินเลย
<laughs>
อยู่ไม่ครบครัว
เขาผิดไม่มากนะครับ แต่ถ้าเป็นสาวๆนี่จะจะกินพ่อครัวก่อนแม่ครัวนะ
นะครับ
ครับ เอาอย่างนี้เลยป่ะ
เอาครับอ่า present หน่อยครับ
อ่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านเนี้ยอร่อย ผมเคยมากินครั้งหนึ่งแล้วผมก็ผ่านมาผมเลยมากินอีก
พี่สั่งยำอะไรเนี่ย
ผมสั่งยำปูม้าครับ
โอ้กี่ตัวครับ
สิบห้าตัวครับ
สิบห้าตัวเลยนะ
ครับผม
โอ้กินกี่คนครับเนี่ยสิบห้าตัวเนี่ย
ก็อยู่ประมาณสามสี่คนครับ
สามสี่คนนะผมว่าหมดนะพี่อยู่ใกล้นี่ไหม
ถ้า ผมอยู่ที่นิมิตใหม่สามเจ็ดครับ
เบอร์โทรไปเลยให้เขาสั่งรอเลยผมว่าไม่พอหรอกนะ
วันนี้วันนี้น่าจะพอแล้ว
เออ
ของวันนี้น่าจะพอแล้วพี่
นะครับพี่อันนี้ร้านยำดูดนิ้วนะครับ
อ่าครับผม
นะฮะเนี่ยนะฮะร้านยำดูดนิ้วนะครับ
อ่าครับ
ตลาด
เดี๋ยวใครใครที่เป็นเพื่อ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 นกับผมนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนของ อาจารย์ ก็ช่วยกันมาอุดหนุนร้านนี้ด้วยนะครับถ้าผ่านมา
ได้ครับได้ครับตลาดชัชวาล
ครับผม
นะครับร้านยำดูดนิ้ว
ครับผม
นะที่นี่นะครับ ปู
ถ้าถ้าใครเป็นอ่าคนที่ว่าเป็นของอาจารย์เกรียงไกรไทยอ่อนอ่ะ
ครับ
อ่าช่วยมาอุดหนุนร้านนี้ด้วยครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวจะจะประชาสัมพันธ์ให้นะครับ
ครับผมครับ ครับ
นี่นะครับนี่นะครับได้แล้วนะครับ
ครับผม ครับผม
โชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่นะ
อ่าได้ได้ได้แล้วครับได้แล้วครับ
อันนี้คือสิบห้าตัวโอ้โหเบอร์เริ่มยำฟรีด้วยนะ
ครับผมยำฟรียำฟรีครับได้สองถุงเลย
อ่ายำฟรีนะครับ ได้ตามถุงเลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
อ่าครับผม ครับสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นอีกร้านนะครับร้าน ปูยำนะครับเป็นปูดาวแล้วก็ ปูม้า พี่เปิดขายกี่โมงครับ
เปิดสิบเอ็ดโมงครับ
สิบเอ็ดโมงเหมือนกันเนาะแล้วก็เลิกประมาณสองทุ่มเหมือนร้านนู้นเลย
แล้วแต่ของจะหมดครับบางวันก็หมดไป
แล้ว แล้วแต่ของ อ๋อแล้วครับ เนี่ยร้าน ร้านปูยำน่าสนใจนะครับที่ตลาดนี่นะครับใกล้ๆกับร้านเมื่อกี้เนี่ยก็คือ ร้านขนมเบื้อง นะครับ